ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูไม่ถือ อีกอย่างจะบอกด้วยว่าต้องซ่อมอะไรบ้างไงคะ
งั้นพี่ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
นี่น้องน้องคิดจะทำอะไรอ่ะ
พี่อยู่เฉยๆสิคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้พี่มีความสุขเองค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้จะให้ผมซ่อมอะไรตรงไหนเหรอครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ช่วงล่างอะค่ะ พี่คะ
โอ้ย
อุ๊ย
ผมขอโทษครับพอดีว่าผมคิดตกใจอะครับเลยทำให้น้องเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พอดีหนูเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆนี่เอง เออพี่คะ พอดีหนูจะขอยืมใช้ Wi-Fi พี่หน่อยอะได้ไหมคะ พอดีต้องส่งงานเจ้านายด่วนนะคะ
อ๋อได้สิครับงั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์มาให้
ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เออพี่คะ หนูขอเบอร์พี่หน่อยได้ไหมคะ พอดีหนูไม่ค่อยคุ้นเคยกับที่นี่สักเท่าไหร่อะค่ะ เผื่อมีอะไรจะได้ติดต่อพี่ได้อะค่ะ
ได้สิครับงั้นผมขอกระดาษนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับมีอะไรก็ โทรหาผมได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ น้องครับนี่น้องกำลังจะไปไหนเหรอครับ
อ๋อพอดีหนูมีธุระในเมืองอะค่ะ รอวินตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่มีคันไหนขับผ่านมาเลยอะค่ะ
อ๋อติดรถพี่ไปไหมพอดีว่าพี่จะผ่านเมืองพอดีเลย
งั้นรบกวนหน่อยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับนั้นขึ้นรถเลยครับ
ปกติแล้วพี่ทำงานเวลานี้เหรอคะ
อ๋อเปล่าครับ พี่เป็นช่างประจำหมู่บ้านเนี่ยครับแล้วก็รับจ็อบทั่วไปอะครับ
แล้ว พี่มีแฟนหรือยังอะคะ
ก็มีแล้วนะครับแต่เราแยกกันอยู่ แฟนพี่อยู่ต่างจังหวัดอะครับ
งั้นแสดงว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่กับแฟนนะสิคะ
ก็มีเจอกันบ้างอะครับอย่างวันหยุดเดือนละครั้งสองครั้งอะไรประมาณเนี้ยครับ
งั้นก็ดีเลยสิคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เบอร์หนูเองนะคะที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ
อ๋อ ว่าไงครับ
พอดีเครื่องทำน้ำอุ่นเสียค่ะอยากจะรบกวนให้พี่มาช่วยซ่อมให้หน่อยอะค่ะ
เออแต่ว่า
นะคะ พอดีหนูไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วอะค่ะเนื้อตัวเหนียวไปหมดแล้วอะค่ะ
งั้นก็ได้ครับ ให้ผมเข้าไปในบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรบกวนหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
น้องครับน้อง พี่เข้ามาแล้วนะครับ
น้องอยู่นี่ค่ะ ห้องนี้เลยค่ะพี่ เข้ามาก่อนสิคะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูไม่ถืออีกอย่างจะบอกด้วยว่าต้องซ่อมอะไรบ้างไงคะ
งั้นพี่ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
นี่น้องน้องคิดจะทำอะไรอ่ะ
พี่อยู่เฉยๆสิคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้พี่มีความสุขเองค่ะ
ไป ผมกลับมาแล้วนะ
ใครอ่ะ
แฟนหนูเองพี่
ฮะ แล้วจะทำไงดีอ่ะ
ไป อยู่ไหนอ่ะ อ้าว ไปอาบน้ำอยู่เหรอ
ใช่ค่ะพี่
เอ้าแล้ววันก่อนบอกว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเสียไม่ใช่เหรอ แล้วพี่ก็เลยรีบกลับมาเนี่ยกะจะมาดูให้ไป เปิดประตูให้พี่หน่อยสิ
เออหนูอาบน้ำใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ
ค่ะค่ะ อ้าวพี่ ตื่นแล้วเหรอคะ กินข้าวก่อนไหม
ไม่น่าทันแล้วอะไป พี่ต้องรีบไปเคลียร์งานที่บริษัทอะเดี๋ยวประมาณสัก2-3 วันพี่จะรีบกลับมานะ
ค่ะ งั้นขับรถดีๆนะคะ
จ้ะพี่ไปก่อนนะ
ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เออ คือว่า
ที่บ้านมีอะไรเสียอีกแล้วเหรอครับ
เสียหลายอย่างเลยค่ะ พี่มาซ่อมให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ แล้วแฟนน้องไม่อยู่บ้านเหรอครับ
เขาไม่อยู่บ้านหรอกค่ะ เขาเพิ่งซื้อบ้านหลังนี้ให้ฉัน แต่ดีนะคะที่มีช่างเป็นเพื่อนบ้าน ไม่งั้นคงไม่มีใครมาซ่อมของที่เสียให้หรอกค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้จะให้ผมซ่อมอะไรตรงไหนเหรอครับ
ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ช่วงล่างอะค่ะ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
เดี๋ยวก่อนสิคะพี่ ปิดประตูก่อนไหม
โอ้ยทำไมไม่รับสายวะเนี่ยคนยิ่งรีบๆอยู่ ไป ไปเปิดประตูให้หน่อย
เฮ้ยใครมา
เฮ้ย แฟนหนูเองพี่
ไหนบอกว่าไปทำงานต่างจังหวัด2-3 วันไง
เออ หนูก็ไม่รู้อ่ะพี่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ไป เปิดประตูให้พี่หน่อย ไปเปิดประตูให้พี่หน่อย
พี่อุปกรณ์พี่
ไป ไปทำอะไรอยู่เนี่ยพี่ยิ่งรีบๆอยู่
อ้าวไหนพี่บอกว่าพี่มีธุระด่วนที่บริษัทไม่ใช่เหรอคะ
ก็พี่ลืมเอกสารน่ะเลยกลับมาเอาเนี่ย
งั้นให้หนูหยิบให้ไหม
ไปไม่รู้หรอกเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
พี่หาเจอไหมคะ
นี่ไงพี่ไปก่อนนะ เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยนี่คะพี่หูฝาดไปหรือเปล่า
เสียงมันมาจากห้องน้ำเลย เฮ้ยมึงใครเนี่ย เอ้าไอ้บอสเฮ้ย
เอ้าไอ้นายเองเหรอวะ
มึงมานี่ได้ไงวะ โห กูก็นึกว่าใครเฮ้ยไม่เจอกันนานคิดถึงวะเพื่อน
กูก็คิดถึงมึงว่ะ
เฮ้ยว่าแต่มึงมาทำอะไรบ้านกูวะ
พี่เขาอยู่ข้างบ้านเราอ่ะพี่เขาเป็นช่างประจำหมู่บ้านหนูก็เลยให้พี่เขามาซ่อมห้องน้ำให้เราอ่ะ
เฮ้ยเหรอวะ นี่ไป ไอเนี่ยเพื่อนพี่ตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะ เฮ้ยบอส มึงมาอยู่ข้างบ้านกูแล้วเหรอวะเฮ้ยดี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 เฮ้ยแต่ว่าวันนี้กูติดธุระหน่อยนะเว้ยไว้เดี๋ยวกูจะรีบกลับมาหามึงแล้วกันโอเคนะ
โอเค
ไป ถ้าเกิดว่าบ้านเรามีปัญหาอะไรนะ เรียกมันได้เสมอมันน่ะเก่งทุกเรื่องอยู่แล้ว เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะเว้ยกูสายแล้วอะ
โอเค
เจอกันเพื่อน
เจอกัน บ้านไหนวะ
เฮ้ยบอส มานั่ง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 คุยกันดีกว่ามา
โทษทีว่ะเพื่อนมึงรอกูนานไหมวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เออนี่บอส เราก็ไม่ได้เจอกันมา10 กว่าปีเลยนะเว้ยว่าแต่มึงเป็นไงบ้างวะ
กูเหรอกูว่าสบายดีแล้วแต่มึงอ่ะ
กูก็สบายดี ชิวๆอยู่แล้วกูอะ เฮ้ยเสื้อสวยดีนี่ เออซื้อใหม่เหรอวะ
มึงก็ชมเกินไป
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้
ว่าแต่ช่วงนี้มึงไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนมึงเลยเหรอวะ
กูทำงานด้วยแหละงานกูเยอะอะช่วงเนี้ย นี่ แล้วก็อย่างนะเว้ย เรื่องอย่างว่า ตอนนี้กูก็ไม่ไหวแล้วว่ะกูไม่รู้เป็นไรนะ
กูมีตัวช่วยให้มึง นี่ มึงเอานี่ไปลองดูนะ
เฮ้ยน้ำอะไรวะเนี่ย
เออมึงเอาไปลองดูเถอะนะ
งั้นแต่กูคืนนี้กูลองคืนนี้เลย
เออ
ขอบใจมากเว้ยเพื่อน
เออไม่เป็นไร
วันนี้พี่ไนท์สุดยอดมากเลยค่ะ ปกติไม่ถึงนาทีพี่ก็เสร็จแล้ว
มันแน่นอนอยู่แล้วสิจ๊ะ ปกติอ่ะพี่ก็แค่เหนื่อยๆแค่นั้นแหละ <sighs> สุดยอดมากเลยวันนี้ งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะ
โถเอ้ย ไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้ว อารมณ์กูยังค้างอยู่เลย โทรหาพี่บอสดีกว่า
อืม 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 เออเนี่ยบอส มึงกินเยอะๆเลยนะเว้ยนานๆกูจะกลับมากินข้าวกับมึงที่บ้านทีนะเนี่ยกูทำสุดฝีมือเลยนะเว้ยเอาอร่อย
ขอบใจมากเลยนะเว้ย ว่าแต่แฟนมึงอ่ะ
ไม่ต้องสนใจมันหรอกมันชอบทำอะไรช้า
มาแล้วค่ะ พี่ไนท์หนูมีอะไรจะบอก ถ้าหนูบอกพี่แล้ว พี่ไนท์ต้องสัญญานะ ว่าพี่จะให้รางวัลหนู
ๆไป ไปบอกมา ถ้าไปอยากได้อะไรนะพี่ซื้อให้ได้หมดทุกอย่างเลย
หนูท้องค่ะ พี่ดีใจไหม
มึงไปท้องกับใครมา
อ้าว ก็ท้องกับพี่ไงคะถามอะไรบ้า
มันจะเป็นไปได้ไง ฮะ ในเมื่อกูเป็นหมัน มึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่ามึงไปท้องกับใครมา
เออ ไม่ใช่กูนะเว้ย
มึง ไป
ๆมึงเลย
มึงนั่นแหละ
เดี๋ยวมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ